แฉพยาบาลตัวแสบ ใช้นิ้วคนไข้สแกนแอปโอนเงินเข้าบัญชีตัวเอง พยาบาลแอบใช้นิ้วคนไข้ที่ไม่ได้สติ สแกนมือถือโอนเงินเข้าบัญชีตัวเอง เรื่องแดงหลังคนไข้ตายแล้วลูกมาเช็คพบว่าเงินหาย ด้านโรงพยาบาลทราบเรื่องแล้ว เตรียมไล่ออก วันที่ 4 กันยายน 2564 เฟซบุ๊กยศวี ได้โพสต์ข้อความระบุใจความว่าพ่อของแฟนเสียชีวิตลงแล้ว ก่อนหน้านั้นได้รักษากับโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง ซึ่งหลังจากที่พ่อเสีย แฟนตนได้กดเข้าแอปธนาคารของพ่อ แต่พบว่ามียอดเงินหายไป เมื่อเช็คประวัติโอนเงิน ก็พบว่ามีการโอนเงินจากบัญชีพ่อเข้าบัญชีชื่อนางสาวสุธามาศ เจ้าของเรื่องเล่าอีกว่ามีการโอนครั้งแรกวันที่ 26 สิงหาคม 64 จำนวน 1,000 บาท หลังจากที่พยาบาลนำโทรศัพท์มาวิดีโอคอลให้แฟนตนคุยกับพ่อ ซึ่งตอนนั้นพ่อไม่รู้สึกตัวไม่ตอบรับแล้ว ไม่มีทางโอนเงินได้แน่นอน แอปธนาคารของพ่อเป็นแบบสแกนนิ้วและใช้รหัสเดียวกับรหัสปลดล็อกเครื่อง โดยพบว่าพยาบาลคนนี้เอานิ้วของพ่อแฟนตนไปสแกนเข้าแอปแล้วกดโอนเงิน เมื่อไล่ดูจากเงินในบัญชีของพ่อที่มีอยู่ 5,000 บาท กลับเหลือแค่ 1,500 บาท ทั้งๆที่หลังจากวันที่ 23 สิงหาคม 64 ตนและแฟนไม่ได้คุยกับพ่อแล้ว เพราะพ่อไม่รู้สึกตัว อีกทั้งแฟนตนก็คุยกับพยาบาลทุกวัน แต่กลับมีการโอนเงินถึง 3 ครั้ง ไม่มีการแจ้งใดๆ แม่งามไส้ไหมล่ะพยาบาล อย่างไรก็ตามเจ้าของเรื่องระบุว่าติดต่อทางโรงพยาบาลแล้ว ทางโรงพยาบาลไม่ทราบเรื่อง เบื้องต้นทางโรงพยาบาลจะดำเนินการไล่ออกพยาบาลคนดังกล่าว และให้ทางฝั่งตนแจ้งความได้เลย ซึ่งตนก็แจ้งความไปเรียบร้อยแล้ว นี่คือโพสต์ของเจ้าของเรื่องนะคะ แฮชแท็กห้อง ICU โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง แฮชแท็กโจรหรือพยาบาล แฮชแท็กชัดเจนครับ ทางโรงพยาบาลไม่รู้เรื่อง ทางผู้ใหญ่ของโรงพยาบาลรับเรื่องแล้ว จะจัดการไล่ออกแล้วให้แจ้งความได้เลย ทางผมได้แจ้งความเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเจอกันคนแบบนี้ เหตุการณ์นี้ไม่ควรเกิดขึ้น คุณยังเป็นคนอยู่หรือเปล่า เงินส่วนนี้เขาจะเก็บไว้ให้ลูกชายเขา เป็นโจรหรือพยาบาล คนไข้ติดโควิดจากโรงพยาบาลคุณแท้ๆยังตอกย้ำด้วยการทำเรื่องแบบนี้ เป็นพฤติกรรมที่เลวมาก ผมเอาเรื่องถึงที่สุดแน่ พ่อแฟนผมเสียไปแล้ว ผมไม่อยากเอาเรื่อง แต่พ่อแฟนผมคงไม่ยอมแน่นอน แฮชแท็กเหตุการณ์คือ หลังจากที่พ่อแฟนผมเสีย แฟนผมได้เอามือถือพ่อมาเช็คแอปธนาคารของพ่อเพื่อจะโอนเงินที่เหลือให้น้อง ซึ่งก่อนพ่อนอนรักษาตัว ในบัญชีของพ่อมีเงินอยู่ 5,000 บาท แต่พอมือถือเปิดติดเปิดดูเหลือเงินอยู่ 1,500 บาท แอปธนาคารของพ่อเป็นแบบสแกนนิ้ว แล้วใช้รหัสเดียวกับปลดล็อกเครื่อง ได้มีการโอนเงินจากบัญชีของพ่อไปชื่อบัญชีนางสุธามาศโอนเข้าบัญชีของตัวเอง โดยไม่มีการแจ้งใดๆ ซึ่งแกล้งโทรถามมีคนชื่อนี้วันนี้ยังไม่มา โอนครั้งแรกวันที่ 26 1,000 บาท หลังจากพยาบาลเอามือถือพ่อมาวิดีโอคอลให้ดู ว่าพ่อเป็นยังไงบ้าง พ่อไม่รู้สึกตัว ไม่ตอบรับแล้ว ไม่มีทางโอนเงินได้แน่นอน พยาบาลคนนี้ได้ทำการเอานิ้วพ่อแฟนผมที่ไม่มีสติแล้วมาสแกนแอป แล้วโอนเงินเข้าบัญชีตัวเอง 1,000 พอไล่ดูต่อ โอนอีก 1,000 วันที่ 27 เข้าบัญชีตัวเอง และวันที่ 30 ไม่รู้เอาโอนจ่ายอะไรอีก 1,500 หลังจากวันที่ 23 เราไม่ได้คุยกับพ่อเลย เพราะไม่มีสติแล้ว แฟนผมคุยกับพยาบาลทุกวัน แต่มีการโอนเงินถึง 3 ครั้ง แต่ไม่มีการแจ้งใดๆ แล้วโอนเข้าบัญชีตัวเองครั้งสุดท้ายคือ วันที่ 30 อาการของพ่อแย่มากแล้ว ไม่ได้ติดใจเรื่องเงิน แต่จิตใจมึงทำด้วยอะไร นี่มันนิสัยของโจรชัดๆ มีการลบสลิป ไม่ชาร์จแบตมือถือ คงทำมาหลายคนแล้ว มาเกมที่กู คนเสียไปแล้วพูดไม่ได้ ถ้าในบัญชีมีเงินเป็นหมื่นคงหมดเป็นหมื่น มึงต้องมากราบพ่อแฟนกู ไม่เอาแล้วเรื่องเงิน เอาเรื่องให้ถึงที่สุดพอ พ่อแฟนผมคงคิดเหมือนผมแน่นอน แบบนี้มันโจรในรูปแบบพยาบาลชัดๆเลยค่ะ นักฉวยโอกาสนะคะ ฉวยโอกาสตอนที่คนไข้ไม่มีสติแอบโอนเงินสุดยอดของความชั่วจริงๆเลยค่ะท่านผู้ชม ก็ระวังไว้ดีๆนะคะ